สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ ลงทุนอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามายืนงงในดงอะไหล่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาทุกคนมาดู ผมว่าถ้าถ้าผู้ชายทุกคนนะครับ ถ้ารักความเร็วเนี่ยจะไม่มีใครไม่รู้จัก BMW Mpower แน่นอน วันนี้นะครับเราจะมามาดูของ rare item เป็นหัวตัดนะครับ E36 เอ็ม สาม นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าหาสภาพดีๆแบบนี้ rare item มากนะครับ วันนี้คนทุกคนอยากให้ผมพาซิ่ง ผมก็เลยพามาดูว่าโอกาสที่คุณจะได้เห็นว่าการที่ซื้อรถนะครับ เป็นหัวตัดมาจากญี่ปุ่นเนี่ย สภาพมาถึงเนี่ยเขาเก็บอ่าแล้วออกมาใหม่แบบกิ้งๆเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นหัวตัดหน้านะครับ เราลงทุนยืนกลางแดดกันเลย เดี๋ยวเราจะมาให้เขาแกะดูอีกทีนึงนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรยังไงบ้าง นี่เป็นเบาะ M นะครับ เต็มตัว ปรับ ไฟฟ้า ตัวท็อปสุดของเขานะครับ ปรับข้างหน้าขัดใจนะ ข้างหน้ามันน่าจะกด ปรับได้นะครับ มันใช้เป็นปรับมือ แต่นี่คือสเปคท็อปสุดนะครับ นี่มีสภาพหนังเดิมๆสวยๆเลย เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า ถ้าแกะออกมาแล้วข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือ part แท้ทั้งหมดนะครับ หนังแท้หมดเลยนะครับ ดูได้จากอะไร ดูได้จากเลข part นะครับ นี่คือเลข part BMW นะครับ นี่จริงตรงนี้จริงๆยังมีเลข part อีกนะครับ แกรมมา โอ้โหนี่ตัวเบาะนะครับ จริงทั้งหมด ว่าเราซื้อหัวตัด ลองเช็คอะไรนะครับ มามาจะมาจะมาทั้งคันแบบนี้เลย
นี่เป็นประตูนะครับ นี่เป็นประตูอีกบานหนึ่งนะครับ
จริงในรถนะครับ ผ้าข้างบนผ้าหลังคายัง ยังสวยยังใช้ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ นี่คือกล่องนะครับ เบล Make in เยอรมันนะฮะ นี่คือกล่องแอร์แบ็ก นี่ดงอะไร หน้าตัดหน้าตัดสองนะครับ E สามหก โอ้ยสีขาวสวยนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง มาเวียนมาหาพี่เขาอีกนะครับ ตอนนี้มีโปรเจกต์ปั้น E สามหก อยู่นะครับ ข้างหลังนะครับ ดูอย่างแรกที่ที่ที่ถ้าเป็น M แท้นะ โลโก้ตัวนี้เป็นโลโก้ Kevlar นะครับ เห็นเลย เอ็ม สาม นะครับ โลโก้ก็แพงแล้วนะบอกเลย ดูนะครับ ตัวนี้สปอยเลอร์ก็เป็นสปอยเลอร์แท้นะครับ ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามันรู้กลางแดดนะครับ นี่เป็นบอกหมดเลยว่าโลโก้เนี่ย เป็นตัวเลขเป็น type อะไรนะครับ เช็คเลข part ได้หมดนะครับจริงตัวนี้เลขตัวถังสวยมากเลยนะครับเนี่ย ข้างในทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่โช้คเป็นโช้ค เอ็ม สาม มาหมดนะครับโอ้สวยจริงๆเลย แค่โลโก้อย่างเดียวก็สวยแล้วครับ เบรกดุมล้อนะครับ ทุกอย่างเป็น M มาหมดเลย ก่อนก่อนก่อนจะทำการสตาร์ทเขาจะเช็คนะครับทำปั๊มติ๊ก นี่เป็นปั๊มติ๊กหลอกนะครับ เท่จริงๆทำให้รถขับเคลื่อนได้นะครับ อันนี้รถดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัย M พี่ครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยสเปคอะไรนะพี่ คันนี้เป็นสเปคเมกานะครับ จะไม่ใช่จะไม่ใช่เป็นทรงทรงซาลาเปาเหมือนเหมือนที่อื่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจริงๆเกียร์มันเป็นหกเกียร์อยู่แล้ว เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า เขาจะทำออกมาเป็นซ้ายหรือขวา ตรงนี้เป็นข้างในเป็น Kevlar แท้นะครับ ทุกอย่างจะมี part หมดแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าจริงๆการทำรถคันหนึ่งนี่ละเอียดมากนะ เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น สามจุดสอง ลิตรนะครับ เป็นตัวใหม่ละ โอ้โห น่าสะสมมากผมบอกเลย นี่เลขเครื่องนะครับ สี สีตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ ตัวนี้มีท่อดักลมแต่งมาซิ่งมาให้ด้วยนะครับ โอ้โห ชุดนี้สวย มี Kevlar ข้างหน้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบตช์ของเขานะฮะ เครื่อง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเครื่องสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ชุดแต่งมีลิ้นด้วยนะครับ แต่ลิ้นแตกมาอยู่แล้วนะ แต่ซ่อมได้นะ แต่ลิ้น เอ็ม นี่สวยนะครับเนี่ย ลิ้นแท้ด้วย โอ้โห นี่ครับ คันนี้ไม่แปดหมื่นเจ็ดครับ ไฟทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับความแรงของมันนี่สุดจริงๆ โอ้โห นี่คือเสียงจริงนะครับ ท่อเดิมๆ
ไม่ดูข้างล่างดูที่มันในนั่นเปล่า
อ๋อมัน มันคล้ายๆเฮิร์นเพลทออกมานะครับ
โช้ค
เหินใช่ไหม
เด็กลงไว้
เครื่องกระบวนไหม
ครับมันเฮิร์น
ถ้าถ้าเหินขึ้นได้เดี๋ยวไฟไหม้พาเลทเอาไปขึ้น
เดินเบานะครับ โหแต่รู้สึกเลยเสียงมันแรงจริง
เกียร์
ขออีกทีพี่เบิ้ลอีกที แรง แรงอัดมันเยอะมากครับ
แรงพี่ เนี่ยดูน้ำมันเครื่องก็ได้ครับน้ำมันเครื่องสวย แล้วเครื่องไม่เป็นนม เนี่ยครับน้ำมันเครื่องยังใหม่ๆเลย ถ้าเป็นนมเป็นเป็นขึ้นเป็นขี้ตมเนี่ยคืออันตรายแล้ว ครับ แล้วแล้วก็ปั๊มดีปั๊มดันขึ้นดี ไอเดียผ้าเช็ดหน่อยดิ
เวลาทำรถคันหนึ่งนะครับ เราจะได้ของอะไรแบบนี้นะครับ อะไหล่ทั้งคันแบบนี้เลย
ตรงไหนวะ
spacer กล่อง
ฮะ
ชุดภายในทั้งหมดนะครับ น็อตทุกตัว เวลาถอดต้องเช็คแบบนี้นะครับ เพื่อความสบายใจของทุกคน
บินยังไง
จริงๆสีนี้ก็สวยแล้วเนี่ย ทำสีนี้ดีกว่า สภาพเป็นแบบนี้นะครับ รถสวยจริงๆนะครับ ยากนะครับ เอ็ม สาม นะครับ E สี่หก โช้คบิวสไตล์ด้วย บอกเลยว่า คันนี้ต้องเด็ดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอมาถ่าย อี พี ต่อไปดีกว่า โอเคครับ วันนี้ No Name พาซิ่ง ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เราพามาดูหัวตัด ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอดู next step ต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าถ้าหัวตัดคันนี้เอาไปทำเป็นรถ เอ็ม สาม E สามหก เนี่ย สภาพจะเทพแบบไหนนะครับ เพราะหัวตัดสวยมาก ไม่แปดหมื่นกว่าเอง เครื่องแรงมาก เดี๋ยวเราจะมาหาโอกาสรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ฝากติดตามช่อง No Name นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนิดนึงนะครับ คลิปนี้ผมขออย่างหนึ่ง ทุกคนช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับ ว่ารถในฝันยุค เก้าสิบ นะครับ ไม่เกินปี สองพัน เนี่ย เรามีรถในฝันรุ่นอะไรบ้างนะครับ ที่ตัวเองอยากได้ ถ้าเลือกได้ว่า เสกได้เลย ว่าตอนนี้อยากกลับไปซื้อรถรุ่นนั้นนะ อยากได้รถอะไรนะครับ รถแต่งรถซิ่ง รถบ้าน รถอะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง No Name นะครับ อย่างน้อย คอมเมนต์ว่า เอฟ ซี ฝากแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ